ของแท้แท้วะ
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอ่ะกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบหนาเขาแท้ๆอ่ะของแท้มึงก็ดูไว้กูว่าของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามาลั่วคนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงเดี๋ยวกูดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกมากระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทกอ่ะกัดเชาะแล้วก็เชาะแล้วก็แฉกกระโถกกระทากกระโถกกระแทก
ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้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 แท้วะ
กูว่าของจริงกูว่าของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอ่ะกูถีบแท้กูถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบหนาเขาแท้ๆอ่ะของแท้มึงก็ดูไว้กูว่าของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามาลั่วคนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงเดี๋ยวกูดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกมากระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทกอ่ะกัดเชาะแล้วก็เชาะแล้วก็แฉกกระโถกกระทากกระโถกกระแทก
ของแท้แท้วะเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้